วันนี้ เป็นพระวัดป่ามาองค์เดียว ขออนุญาตลืมตา แสดงธรรมะแล้วก็ พูดคุยกับญาติพี่น้อง ด้วย ชีวิตจิตใจทั้งหมด ที่ได้ประพฤติปฏิบัติมา ช่วงนี้อยู่วังน้ำเขียว นะ วัดที่บวชเนี่ยอยู่เด่นชัยอยู่แพร่ แต่ตอนนี้อยู่วังน้ำเขียว ตอนที่ลงรถมาเนี่ย คุณโยมท่านหนึ่ง ทักว่า ท่านไปธุดงค์มาเหรอทำไมดูคล้ำ จริงๆคุณโยมท่านนี้พูดแบบให้เกียรตินะ ท่านจะบอกว่าตรงๆว่าทำไมท่านดำไป วังน้ำเขียว เป็นวัด ของหลวงพ่อใหญ่ เป็นอีกสาขาหนึ่ง นะ ตั้งอยู่ที่บ้านทรัพย์ทวี ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียว ที่นครราชสีมานะที่โคราชนะ อาตมาก็อยู่ที่นั่นกับหลวงพ่อใหญ่ แดดจัด ลมแรง ก็เลยตัวออกเขียวๆ แต่พระวัดป่าท่านไม่ท่านไม่ถือนะว่าขาวหรือดำอ้วนหรือผอม กิจกรรมทุกอย่างท่านทำเพื่อฝึกใจ นะ ฝึกใจเอาใจเข้าสู่ธรรมะ วันนี้ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ดอกเตอรสนอง แล้วก็ญาติพี่น้องทางกัลยาณธรรม กำหนดหัวข้อนะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สบายมากในการพูด เพราะเป็นเรื่องที่ ประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ฉะนั้นญาติพี่น้องทุกคนต่อไปนี้คือใจของอาตมาทั้งหมดนะ มาถามจากใจตรงๆ ญาติพี่น้องที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เคย ล้างห้องน้ำให้คนอื่นใช้ไหม เวลาที่เราเข้าไปวัดป่าเนี่ย สมมติว่าญาติพี่น้องไป มีกระเป๋ามีอะไร ไปหาหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อครับผมจะมาปฏิบัติธรรมแล้วผมจะบรรลุนิพพานภายในสิบห้าวัน สมมุตินะสมมุติ ผมเอาเต็มที่ หลวงพ่อบอกมาเลยว่าข้อปฏิบัติควรทำอย่างไร หลวงพ่อใหญ่ก็จะบอกพวกเราว่าทุกองค์นะที่เป็นพระวัดป่าข้อปฏิบัติจะเหมือนกัน ไปล้างห้องน้ำก่อนไป นี่พูดเพราะนะ ล้างห้องน้ำนี่พูดเพราะมาก ล้างห้องสุขาก็ยังพูดเพราะ ไปล้างส้วมไป แล้วการล้างส้วมและห้องสุขา หรือห้องน้ำเนี่ย มันจะมีสิ่งที่กระทบใจเราแรงมาก เวลาสิ่งกระทบใจของเราเนี่ย ถ้าใจเราไม่เมตตาพอนะมันจะเกิดความโกรธทันทีเลย เข้าใจไหม ใครหนอทำอย่างนี้ได้ ใครหนอกระดาษทิชชู่ทิ้งอย่างเนี้ยน้ำลายถมอย่างเนี้ย มันกระทบจิต เมื่อกระทบจิตคนไม่ปฏิบัติ ก็จะปรุงแต่งต่อไป ฉันไม่ใช่คนต่ำๆนะที่จะมาล้างห้องน้ำ ไปวัดอื่นดีกว่า จะเกิดความไม่ชอบอย่างแรงความไม่ชอบนี่เป็นต้นตอของภพภูมิที่เราจะทุกข์ต่อไป เอาวันไหนไปล้างห้องน้ำแล้วห้องน้ำสะอาดเอี่ยม เราก็จะรู้สึกชอบว่า วันนี้ต้องมีเทวดามาเข้าห้องน้ำแน่นอนหอมสะอาด ใจเราก็จะชอบ ทีนี้พวกเราทุกคนเนี่ย การประพฤติปฏิบัติของเราที่ไม่ไม่ไปไหนเลยเนี่ยก็เราหนีจากความชอบไม่ชอบไม่พ้น ชอบก็เกิดอัตตาเป็นตัวตนอีกแบบหนึ่งทุกข์อีกแบบหนึ่งเข้าใจไหม เพราะถ้ามีชอบมันจะมีไม่ชอบ ไม่ชอบก็จะทุกข์อีกแบบหนึ่ง องค์ท่านอาจารย์ใหญ่ของอาตมาหลวงพ่อกันหาเนี่ย ท่านจะ ให้ลูกศิษย์ ผัสสะกับตรงนี้ และสายวัดป่าทุกองค์ไปดูเถอะทุกที่ ท่านจะฝึกจิตของเราให้เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ต่อทุกๆคนอย่างเต็มที่ เพราะถ้ามีจิตเมตตาศีลข้อที่หนึ่งสมบูรณ์ ท่านจะฆ่ายุงได้อย่างไรเพราะจิตท่านสงสารอยากให้เขามีความสุข ท่านจะเบียดเบียนคนอื่นได้อย่างไร นี่เป็นข้อปฏิบัตินะไม่ใช่ข้อห้าม แล้วศีลที่เกิดจากความเมตตานี่เป็นอริยศีลเป็นศีลของพระอริยเจ้าแล้วทำให้เรามีความสุข ฉะนั้นคนที่เมตตาเต็มที่ล้างห้องน้ำให้คนใช้ได้สบาย แต่ถ้าเราไปล้างห้องน้ำ แล้วเราโดนกระทบอยู่ตลอดโดนกระทบอยู่ตลอดจนเราทุกข์มากๆจะเราจะเห็นทุกขสัจ ฉะนั้นศรัทธาญาติพี่น้อง ของอาตมาทุกคนที่มาฟังธรรมะเนี่ยกลับไปห้องน้ำบ้านท่านต้องสะอาดที่สุด ให้เหมือนวัดป่า อาตมาท้าพิสูจน์เลยนะแขกผู้มีเกียรติญาติพี่น้องหลายคนเนี่ย ไปวัดป่าไปวัดทรัพย์ทวี หรือไปวัดหลวงพ่อใหญ่ทุกที่หรือวัดป่าทุกแห่งห้องน้ำจะสะอาดมาก เพราะพระจะล้างวันละสามสี่รอบ ใหม่ๆทุกองค์จะเหมือนกันหมด หน้าตานี่บอกบุญไม่รับเลยล้างห้องน้ำเนี่ย บอกบุญไม่รับเลยแม้แต่ตัวอาตมาเอง ทำไมต้องให้ทำอย่างนี้นี่คือการปฏิบัติธรรมเหรอนี่มันคืออะไรวุ่นวายไปหมด เหตุผลจะหลั่งมาเหตุผลก็คือผลงานของกิเลสชั้นยอดเลยผลิตออกมาให้เรายิ่งเรียนจบสูงๆนะเหตุผลจะเยอะ จับ ขันล้างห้องน้ำทีจับไม้กวาดที เหตุผลลุ่มจนหัวจะระเบิด หน้าตาก็ไม่มีปิติไม่มีสุขเพราะเราไม่ได้เมตตา ไม่เกี่ยวกับตำราเล่มไหน ไม่เกี่ยวกับคำพูดของใครแต่เกี่ยวกับใจของเราว่าเมตตาคนอื่นอยากให้คนอื่นมีความสุขพอไหม พระวัดป่าทุกองค์จะต้องผ่านกระบวนการนี้ ถ้าพระวัดป่าองค์ไหนไม่ไม่ผ่านกระบวนการล้างห้องน้ำห้องสุขาเนี่ย การละอัตตาตัวตนเป็นไปไม่ได้เลยยากมาก การละอัตตาตัวตนก็คือการอยู่เหนือความชอบไม่ชอบ เพราะตัวตนมามันจะเกิดมาจากชอบไม่ชอบ ไอ้ชอบไม่ชอบนี่แหละภาษาพระเรียกว่าภพภูมิ ก็จะเกิดเป็นชาติเป็นชราเป็นมรณะอะไรต่อไป ภาษาพระในวงปฏิบัติเรียกปฏิจจสมุปบาท ก็ตัดไปเลยอุปทานตรงนั้นภพชาติตรงนั้น ทีนี้ศรัทธาญาติพี่น้องทุกคน อะไรก็ตามที่ ทำให้เราประพฤติปฏิบัติ ไม่ขยับเลยเนี่ย เราจะเลือกแต่สิ่งที่เราชอบ จริงไหม นี่พวกเราจะนั่งสมาธิพวกเราต้องหาห้องแอร์กันนะเนี่ย เบาะนุ่มๆเคยได้ยินเรื่องที่ท่านอาจารย์ชยสาโรท่านยกตัวอย่างลิงทำความเพียรไหม ท่านยกตัวอย่างท่านเล่ามา อาตมาเป็นพระ รุ่นน้องของท่าน นำมาพูดต่อเพื่อเป็นคติกับพวกเรา ท่านบอกลิงสามตัว เขาตั้งใจจะทำความเพียร และตั้งใจจะอดข้าวทำความเพียรด้วยนะ เอาสักสามสี่วันนะเจ็ดวันก็ได้เนี่ย พอนั่งปั๊บเข้าไป คิด เอ๊ะถ้าอดข้าวเนี่ยมันจะต้องหิวนะ มาละนี่กิเลสนะจะบอกให้ อดข้าวมันจะต้องหิวถ้าเราอดเจ็ดวันพอครบเจ็ดวันแล้วจะไม่มีแรงเดินไปนะ ทางที่ดีเราเอากล้วยมาวางข้างๆดีกว่า ก็ไปเอากล้วยมาแล้วก็นั่งต่อ เอ๊ะถ้าเจ็ดวันมันอาจจะไม่มีแรงแกะกล้วยก็ได้ แกะไว้เลยดีกว่า เอ๊ะถ้าเจ็ดวันเนี่ยมันอาจจะไม่มีแรงเคี้ยวก็ได้ไม่มีแรงยกใส่ปากก็ได้นั้นอมไว้ดีกว่า เอ๊ะถ้าเราอมแล้วเราเคี้ยวไปเลยดีกว่าให้มันเลี้ยงไว้เลยสรุปแล้วความทำความเพียรไม่ได้เลย และญาติพี่น้องอาตมาส่วนมากก็เป็นแบบนี้ จริงไหม เราแพ้กิเลสอยู่ตลอด แล้วกิเลสนี้มาเหนือเมฆนะ ถ้าไม่มีการประเมินตนอย่างที่ท่านอาจารย์ ดอกเตอร์บอกพวกเรา ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่มีข้อวัตรปฏิบัติ ตรงตามธรรมวินัยแท้ๆยังไงกิเลสของเราก็ไม่กระเทือน ฉะนั้นคำถามแรกที่จะมาถามญาติ